เรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถา
อิติโย
วิวาจันตุสัพพะโรโค
วินาศตุมา
เตภวัต
วัน
ตารายโย สุขีทีฆา
ยุโก
ภวะอภิวาทนาสิริสานิ
จัง
พุทธาปจายโนจัต
ตารโอ
ธรรมาวัฏันติอายุวันโน
สุขัง พลัง
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพ
พธัม
มานุภาเวนะสัพพสังฆา
นุภา
เวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง
สัง
ฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุรา
สี
สหัสธรรม ขันธานุภา
เว
นะปิตกาจยานุภาเวนะชิน
สาวกา
นุภาเวนะสัพเพ เต โรคา
สัพ
เพ เต ภยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต ทุนทวาสัพเพ เต ทุนนิมิตาสัพเพ เต อวมัง
คลา
เวนัสสันตุอายุวัตโก
ธนวั
ตโก สิริวัฒโก ยสวัฒโก วันนาทโก สุ ทโก สุขวัฒโก โห ตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเว ราโสกา สัตุจุปัตตวา อเน กา อันต รายา ปิวินาสันตุจเต ชะสาชยสิทธิธนัง ลาภังโส ติภะกยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโน จะโภ คังวุติ ชยสวา สัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิ ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเว นัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ติ ภ วันตุเต
สา